สวัสดีครับ ก็สวัสดีพบกับคุณจีจากรายการ IJiJung ประจำสัปดาห์เหมือนเดิมเนี่ย แต่วันนี้จะเป็น สตรีมที่ ออกอากาศช่วงตอน บ่ายของวันพฤหัสนะเพราะพวกคุณจีตื่นเร็วซึ่งปกติไม่ค่อยออกหรอกเพราะปกติจะออก ทุกวันศุกร์มากกว่า เป็นไงรักแร้หนักงามไหมหรอ โอเคปะเรา ไหนเนี่ย มันก็มาสตรีมแล้วก็มาเริ่มเล่นอีเวนต์รอบครึ่งหลังของอะไรนะบทสรุปของอนาคตกับฝันที่ไม่เป็นจริงแปลเป็นเกมไม่หรอก ที่แปลเองนะมันก็จะแปลกๆหน่อยอ่ะ มันจะแปลมันแปลเป็นว่าอะไร ถ้ามีใครดูก็มาทักกันได้เด้อ ซึ่งวันนี้ก็ตามแหละเราจะลงอีเวนต์กันแต่ก่อนจะไปลงอีเวนต์เรา เดี๋ยวนะมีของชดเชยแบบเดือนนี้ สัปดาห์นี้มีของชดเชยแสดงว่าเกมดีไม่มีบั๊กว่าไปกัน โอเค ก็เราจะมาลงอีเวนต์เลยแล้วกันนะไหนๆก็ไหนๆก็ไหนๆแล้ว อีเวนต์อื่นก็คงไม่มีอะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนไปลงอีเวนต์คุณจีขอแวะไปดูอัปเดตหน่อยกันว่าวันนี้เขาอัปเดตอะไรบ้างอ่ะ ไหนก็ทำรายการนี้แล้วก็ไปดูก็เลยว่าเขามีอัปเดตอะไร ก็แต่นะจอดูอัปเดต ขึ้นจอสตรีมอ่ะ อ๋อไม่เหรอ อ๋อมีแต่แพ็กเกจครบรอบปี7 ปี8 ปีเนาะ ซึ่งเราไม่มีตังค์ซื้อ ซึ่งเราไม่มีตังค์ซื้อแล้วจริงไอ้จีคุณจีก็เป็นผู้เล่นกึ่งสายฟรีเหมือนกันนะ ทำไมถึงต้องเรียกว่ากึ่งสายฟรีเหรอเคยเติมอยู่เติมซื้ออีเซียแหละว่าไปกันแหละ เติมนี้ก็จะอัปเดตเกมแล้วไม่อะไรเลยเนี่ย โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสัปดาห์นี้ อ่ะลองเล่นกันดีกว่า ไหนๆก็ไอ้นี่แหละ ก็ยังว่าแต่ปกติไอ้ที่ประจำสัปดาห์ก็ปกติจะมาทุกวันศุกร์ตอนช่วงเช้าแต่วันนี้ตื่นเร็วก็เลยขอมาวันพฤหัสแล้วกัน ซึ่งคุณจีก็ต้องรีบ stream ด้วยนะเพราะเดี๋ยวคุณจีก็ต้องแต่งตัวไปทำงานต่ออีกอะโอเคเป็นแบบนี้อัพมาเนี่ย ก็น่าจะเป็นแบบว่ามีใช้ตัวละครทองกับต่ำกว่า7ตัวนะโอเคมา ซึ่งสัปดาห์นี้คุณจียังคง challenge ตัวเองเหมือนเดิมโดยการใช้ แก๊งใจเกเรอะ โอเคปะ มาดูกันเลยดีกว่า เราเดี๋ยวขอทำ quest ชื่อเสียงก่อนแล้วกันก็ใช้ตัวละครตะวันทองเนาะ มา ลืมเลยไม่แชร์ stream เลยว่ะ ลืมไปได้ไงเนี่ย จะแชร์ stream แล้วกันระหว่างลองเล่นอะ แต่ว่าไปเกมนี้มันหัวเอียเลยเนี่ย มัน auto มัน auto สองมัน auto นะตัว เรียบร้อยแล้ว ซึ่งไม่รู้เว็บแค่เราบูทโพสอะไรกันนักหนาเนาะไอเราก็ไม่มีตังค์กันขนาดนั้นเลย โอเคมาเรามาลุยอีเวนต์กันเลยกัน ซึ่งเราคงทักเลยว่าดูเหี้ยเลยเนี่ย ฟองน้ำเหรอฟองน้ำมีชีวิตบอ ใครก็ได้บอกทีว่าคืออะไร ผมไม่รู้นะ วางขาที่มากัน อ๋อผมไม่ทุบเราวันเทิร์นคิวเหรอ อันนี้มันไม่ใช่ด่านระดับยากคงไม่ทุบ แรงขนาดนั้นหรอก ชิวๆเดี๋ยววางโซมาชุดที่ใหม่ตรงนี้แล้วกัน โอ้ เดี๋ยวออกก่อนเรียก กลับบ้านเก่าเลย โอ้โหมีการระเบิด ถ้าโซมาจริงหนีบอกเลยว่าตายแน่นอนถ้า ไม่รีบเก็บอ่ะ เดี๋ยว ไอ้ ช่างแม่งแล้วกันเดี๋ยวหลังไมค์เอาก็ได้ เพราะว่าอันนี้เราคิดเสียงนะ เดี๋ยวเอาเจอราด หรือเจอราด ไม่น่าใช่ชื่อเจอราดนะ ตัวนี้ก็ลืมชื่อแล้วช่างมันเถอะ อันนี้เราไม่มีการรีเกมนะพลาดก็คือเดี๋ยวไปเคลียร์หลังไม่เอา ชายชุดซัมเมอร์มาไว้ก่อนเท่ออก โอ้โห เท่จริงนะตกปลาแหละ แต่ว่าประเทศหรือมันมีวะ เอ๊ะมา โอ้คุณจีเพิ่งหยิบองค์ชายมาใช้แล้วเพราะช่วงหลังๆนี่คุณจีไม่ค่อยได้ หยิบ ค่อยได้หยิบองค์ชายมาวางลงสนามเลยหรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าจะไม่ผิดสตรีมรอบสัปดาห์ที่แล้วคุณจีก็ได้หยิบชายมาใช้อยู่อะ เอื้อโทมะอุ้ยอุ้ยโอ้ยังไง เอ๊ะพลาดไปคน ไอ้อย่างว่าแหละจะว่าไปทีสี่ดาวเรามีแต่ตัวยิงไกลด้วยนะสิ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการแรกของอีเวนต์รอบหลัง แย่จังมาโชว์กะให้ท่านผู้ชมดูเฉยเลย อีเวนต์เอ๊ะอันนี้ก็คงเป็นลงตัวละครต่ำกว่า5ดาวเนาะ อันนี้ก็ต้องระวังระวังหน่อยละ ต่ำ5ดาวเราเด็กเลย น่าจะที่จริงน่าจะพกลาปิสไปนะแต่ไม่ดีกว่าแค่นี้ก็สตองพอแล้วเอ๊ะเดี๋ยว เอาเวอร์ชันจุติไปดีกว่า จุติช่วยน้ำไปอ่ะ เดี๋ยว เอาตัวละครชายออกไปก่อน อันนี้ถือว่าขิงไปในตัวเลยก็เลย อันนี้มันสตรีมขิงนี่หว่า เดี๋ยวนะอยู่ไหนวะหลังสุด โอเคเจอแล้ว เดี๋ยวเขาดูของดีอ่ะ เลยต้องลอง ที่จริงอีเวนที่เขาให้ต่ำกว่า7ตัวนะแต่ว่ายังไงสัปดาห์ที่แล้วนี่คือยังไงนะเขาให้ใช้ต่ำกว่า5ตัวซึ่งทีขี้เกียจจัดทีมแล้วก็เลยเอาทีมเดิมเนี่ยลุยว่าไปกัน เรื่อยๆชิวๆเลยแล้วกัน โอ้โหอะไรเนี่ยรอบนี้มาเป็นแกะเลยเหรอ ชาวางไว้ตรงนี้ก่อน เอ๊เราควรจะเอานี่วางไว้ตรงนี้เลยเดี๋ยว โอ้โห โอ้ยไม่ธรรมดาไงแต่มันไม่เข้ามาในวงล้อเราเพราะนั้น รอดตัวไป โอเควางไว้แต่ตอนก่อน เดี๋ยววางอะไรเดี๋ยวค่อยวางอารันไว้ yes รอบนี้เราไม่พลาดแล้ว ไอ้นี่แกะมันเดินมาราธอนเลยดีกว่า แกะอ้วนมาอีกแล้ว เดี๋ยวเอารถถังวางไว้ตรงนี้ ไม่เดี๋ยววางเชฟมินิออกัสตาไว้ก่อนไม่ต้องเรียกว่าทีวีออกัสตา ซึ่งเห็นคุณจีวางตัวละครหลายตัวอย่างนี้มันไม่ค่อยมีปัญหากับการทำ quest ชื่อเสียงนะเพราะว่ายังไงเขาให้จัดตัวละครโดยลุยกันแค่ห้าคนนะแต่ถึงแม้จะมีตัวละครเสริมเกมก็ไม่นับนะว่าเราไปเอาตัวละครอะไรเพิ่มมานะ ถือว่าเราสู่กันฟังแล้วกันนะว่าไปแล้ว เอารถถังมาตรงนี้แล้วกัน รถถังของชา ต่อไปหลังเฉินไหม โอเคเอาเราไปก่อนแล้วกัน ออกัสตา boost skill รู้สึกว่าโทเค็นนี่ไม่ได้รับการ boost skill แฮะแย่จังเลย ออกัสตาของดีนะถ้าใครเปิดได้ที่ควรภาวนาเข้าทีมเลย แต่นี่คุณจีมีแค่เวอร์ชัน10ก็ต้องใช้ไปก่อนแหละช่วงเนี้ย เอาชายวางอีกคนแล้วกัน อีก10ตัวนะ มา skill ด้วยไหนๆก็จะจบแล้ว โอเคก็ด่านนี้ก็คงไม่มีอะไร ในด่านนี้ชิวผ่านได้ชิวจังวะ <coughs> ตอนแรกก็ชิว <coughs> โอ้ อะไรคอเนี่ย โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะ คุณจีเครียดผ่านนี้ไปแบบเราเป็นคุณจีไม่มี stamina ในการลงเนี่ยแย่จัง โอเค โอ้ด่านนี้งาม เราจะ content ไว้ content เลยกัน ไม่ต้องพูดร่ำทำเพลงแล้ว ได้เวลาใจทีมใจเกเรเดี๋ยวสามบอลทีมใจเกเร โอเค ตัวเล่นคอร์สแต่ว่าไปตัวพูดถึงตัวเล่นคอร์สดีน่าจะปุ๊บที่มันคือไปแล้วแต่ไม่เป็นแล้ว ผู้ชายทหารสองคนก็เล่นคอร์สได้ พ่อมาเฮะ อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามานิดนึงนะ โอ้โหใครเนี่ย อ๋อเทพคนนี้นี่เอง เรายังอ่านชื่อไม่ออกเลยคุณจีไปหาอ่านหลังไมค์แล้วกันเพราะคุณจีก็ไม่ได้เข้า search Google เอ้ยไม่ใช่ search Google ดิเข้า search วิกิภาษาญี่ปุ่นด้วย โอเคป่ะ เอ๊ะอ่านว่าเอ๊ะอะไรวะเราไม่ได้ไม่ทันอ่านโอ้ ช่างแม่งแล้วกัน เอา Golden Cross ไปก่อน แล้วควรจะเอาวางที่งอกไว้แถวนี้นะ คิดว่าเราควรจะทำอะไรอย่างนั้น ซึ่งไม่ต้องห่วงเรื่องการกด skill แล้วเพราะสองตัวละครนี้เป็นตัวละครที่เร่ง skill ได้ไวมากเดี๋ยววางเกมนี้กัน เอาไอ้ตัวนี้มาในดงมันไม่ดี แต่เช็คกันอีกอยู่ได้เลยไม่ต้องห่วงหรอก เอริคาโดไมรอส เอ็ดก็ ร้อนจังเลยเนี่ย อาวาง โอเค พุทกิวโรดเชฟ โอ้โหไปกลางดงซะแล้วจะอันตรายขนาดไหนเดี๋ยวต้องดูกันก่อน ได้เวลาพี่งอกลงเลยไหม ป่าพี่งอกลงรถ ได้ยิงถึงอยู่นะ yes โอเค ประมาณนี้ได้แต่ไม่ต้องห่วงหรอกพี่งอกแกถึงด้วย คงไม่หรอกมั้ง วางโรบันโดก่อนวาง โดมันเต้ไว้ตรงนี้แล้วกันโอเค ถ้ายังหวดได้อย่างนี้เรื่อยๆก็ถือว่าชิวๆไปสำหรับบอสตัวนี้ แย่สกิลผมสักก่อน เดี๋ยวเอาจูเลียมาก่อนแล้วกัน สวัสดีคุณซีอ๋อสวัสดีครับคุณไฟต้นโอเค เดี๋ยวจบจากนี้เดี๋ยวเราคุยอะไรกันนิดนึง โอเคบอสไปแล้วแต่ ไอ้พวกนี้ยังไม่ไปไง พวกหอกน้ำเนี่ย หอกน้ำเยอะจัง เดี๋ยวเอาบอสโดมันเต้เกือบตุยเลย สาวรถไฟ 4,500 การันตีใช่ไหมอ๋อใช่ครับ 4,500 การันตีเราจะ เศษเกลือมาประมาณสัก150เฮ้ย 15,000นะเอาไปแลกตัวละครหน้าตู้ได้นะ เดี๋ยวจะไปตู้ถาวรนี่เศษเกลือเอาไปสุ่มกาชา สุ่มกาชากัน <coughs> โอ้โทษที อะไรไม่รู้ติดคอนะ อ๋อใช่โอเค ก็ 4,500ก็การันตีเลยนะเดี๋ยวได้ไปตู้ถาวรที่ถ้าเราเก็บ 4,500 นี่รอไปแลกตั๋วเปิด10การันตีตัวหนึ่งได้อะ ถ้าพูดถึงเปิด10ตั๋วเปิด10การันตีไอ้นี่คุณจีเข้าใจผิดมานานนะเพราะว่าคุณจีไม่เคยใช้มันเลยอ่ะคือตั๋วเปิด10การันตีเอสนี่คือไอเราคุณจีคิดว่าเป็นตั๋วที่แบบว่ายังไงล่ะการันตี SS 10ตัวน่ะ ตลกชิบหายเลยช่วงนั้นอ่ะ พอเราใช้แล้วมันคือตั๋วอย่างนี้เนาะอ๋อตั๋วกันตั๋วเปิด10แต่การันตี S ตัวหนึ่ง ว่าไปงั้น เดี๋ยวก่อนจะไปด้านต่อไปขอคุยนิดนึงนะซึ่ง เมื่อเช้าคุณไซต้นได้ดู stream เกนชินจนจบหรือเปล่าเพราะว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่คุณจีพูดถึงตัวละครที่คาดว่าจะลงครบรอบ2 ปีนะ ช่วงท้าย stream นะ ถ้ายังไม่ได้ดูก็ไปแวะดูได้เด้อ ก็คือเป็นการแบบว่ายังไงวิเคราะห์แบบส่วนตัวล้วนๆอ่ะ ก็อย่าใส่ใจเลยคือถือว่าดูไปขำๆก็พอแล้วเพราะอาจจะไม่จริงก็ได้ว่าไปงั้นอ่ะ <coughs> โอ้ย อะไรคอเนี่ย ก็อย่างว่าวันนี้น่าจะเป็น stream สั้นแหละนะลงด่านสุดท้ายไปอย่างคุณจีก็ลงไลฟ์แล้วแหละเพราะเดี๋ยวต้องเตรียมตัวไปทำงานแล้วด้วย โอเค สาว ไม่ได้คุยเยอะจังเลย โอ้สามีหน้าไม่พอขาดอีกหนึ่ง ไม่เป็นไรรอเวลาได้นะ ว่าไปกัน ดูนะนี้ได้อีก 3,000 จะเอาไปเปิดไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วเนาะ อ๋อเจ๊ก็เรียนทดแทนคุณเนาะเฮ้ย เป็นคุณจีเอา เอ้ยไม่ดิคุณจีมีนางอยู่ด้วยว่ะจะว่าไปแล้ว เอ้ยพูดถึงนกกระเรียนแล้วเดี๋ยวนี่ มีมังงะอะไรให้ดูหน่อยอ่ะ แป๊บหนึ่งนะพูดถึงนกกระเรียนแล้วระหว่างที่รอรี stamina นะโอเค อ๋อไม่ทันแล้วเหรอโอเคไม่เป็นไรดูย้อนหลังได้เด้อ ขอไปนี่ก็นึง เอ๊ะเหมือนที่กลุ่มเขาจะลงมังงะ เอาจริงมันเป็นมังงะ official นะแต่ว่าคุณจีขี้เกียจขุดโพสไปดูอะไปดูในกลุ่มดีกว่าเพราะว่า ในกลุ่มเขาไม่ค่อยโพสอะไรด้วยเนาะ เอ้ยมันอยู่ในกลุ่มนี้ดีกว่า แฟนซ่า อะไรติดคอเลยเนี่ย น่าจะเป็นอย่างนี้วะ ย้อนโพสต์เก่าไปดูก็ได้จะเห็นอยู่อะ เดี๋ยวนะ ที่โพสมันอยู่ไหนหมดวะ สงสัยต้องไปขุดในเว็บหลักเอาแล้วเหรอมั้งดูทรง แต่เว็บหลักที่โพสมันก็ด่าไปแล้วนะ มังงะ เดี๋ยวคุณจีขอน้ำก่อนแล้วกันระหว่างรอ stamina นะ โอเคมาแล้ว นี่มังงะ ที่โพสกันอยู่ไหนอ๋อได้อยู่นี่แหละ ใกล้ๆแถวนี้แหละมั้ง เจอมังงะอันเดอร์ปุ๊บมาก็มันก็จะเก่งน้องแพดดิงตันไปหน่อย เออก็นะน้องนางเป็นสาวยันแหละแล้วก็เป็น support เหมือนว่ามี <coughs> โอ้ช่างแม่งไม่ต้องหาแหละ ก็ปล่อยไปเลยกันนี่ก็ขุดไปยันโพสแบบว่า รอบ 1.5 เลยนะช่าง เดี๋ยว ไว้ว่ากันแล้วกันเรื่องนี้ ซาบิน่ายังไม่ได้รีเลย2 นาทีนะรีไรโมดีไหมวะ ก็ใช่อยู่นะ มีซับเยอะๆกับที่ก็แบบว่า ก็ โอ้ไหวดีอ่ะ เดี๋ยวพูดถึงตัวละครสาวยันแล้วคุณ ยังไงนะ ที่มันจะมาชันกับน้องคนนี้ได้ไหมนะน้องอาบัตซีเนี่ย โอเค เป็นตัวละครที่ติดอันดับยอดนิยมอันดับหนึ่งด้วยนะอาบัตซีคนขโมยเยอะมาก ตกกลางก็ว่าได้มี ชัดเจนเยี่ยมไปเลย แต่ว่าไปพูดถึงแอคแท็กแล้วเกมนี้ก็มีแอคแท็กเยอะนะตัวที่เป็น support เก่งก็ตีแรงตีแรงชิบหายก็มีแหละ อย่างน้องของใหญ่ของจีที่คุณจีปั้นมานี่ก็ถือว่าปั้นมาตีแรงใช้ได้แต่ก็ยังไม่ได้เข้ากับน้องคนนี้นะ เดี๋ยวคุณจีมีน้องคนนึงมาแนะนำ คนนี้มันตีแรงมากเดี๋ยวขอ search แป๊บนึงนะ เออยู่ไหนวะ เจอแล้วเจอแล้ว เลย โอเค ขอขึ้นรูปเลยแล้วกันนะถ้างั้น โอเคมาแล้ว น้องคนนี้ชื่ออะไรนะเดี๋ยวจีเปิดนี้ก่อน เอารูปขึ้นมาแล้ว โอเค คุณจีชอบตัวละครนี้นะเพราะว่าเนี่ยเป็นตัวละครที่แบบว่าไม่ได้ปั้นอะไรมากแต่รู้สึกว่ายิงแรงมากเลยอะ แนะนำเป็นสาย attack เลยอ๋อ ชื่อโยกุสุกะเนาะ ชุดก็ใช้ได้ด้วยแหละ จะว่าไปแล้ว ถือว่าเราสู่ฟังว่าตัวละครนี้มันดีไงแต่ได้เสียดายนะที่ตัวละครนี้มันเป็นตัวละคร limit ด้วยแหละก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เปิดหรือเปล่าแค่นั้นแหละเนาะ แต่กูจีมีอยู่แล้วนะ <laughs> ขิงขิงเฉยเลยโอเค ปะเราวิ่งกันต่อเลยดีกว่าไหนๆก็ดี stamina เต็มแล้ว โอเคปะ เราก็ยังใช้ทีมใจเกเรเหมือนเดิมนะสำหรับสุดท้ายเนี่ย ของเรามีอะไร พี่เทพคนเดิมเองเดี๋ยวนะ เราต้องหาอะไรไปดักระเบิดด้วยดีกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงเอา เชฟมาแล้วกันโอเค เดี๋ยวเอา โรบัตเต้มาไว้ตรงนี้แหละโอเค เรียกมาไว้ตรงนี้ ใจดูว่าพอเรียก เดี๋ยววาง ยิงถึงเปล่า ไม่ถึงก็ช่างมันแล้วกัน หมามันคักอะไรกันแบบนี้ เอาพี่บอก โอ้เดี๋ยว จำชื่อชี้ไม่ได้แต่ไม่เป็นไร นั่นไม่ใช่ประเด็นของเรา เห็นเจแล้วตกใจนิดนึงเราได้จะโดน debuff นิดหน่อยอ่ะ ปาได้ป่ะพี่งอกคิวรวด โอ้โห บางคนเรายังต้องลิงตลอดอ่ะ เดี๋ยวเอา อิคาโดโอ เคเกือบแล้ว เรียกไปก่อนเอาไข่วางไป ปลาหอกเลย มีคนมาแจมสองคนเลยแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นหรอกโอเค เอาตัวบอลเต้กับ skill ไปก่อนนี่ ที่งอกกว่าจะรี skill นี่ก็อีกนานเลยเนี่ย เพราะ skill นี้ใช้ได้แป๊บเดียวด้วยเนี่ย จะว่าไปแล้ว โอเคเรียบร้อยครับพี่เทพแกตกไปเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็ประกันไอ้พวกบอลลูนอะไรเนี่ย ชิวๆไปแล้ว โอเคเดี๋ยวตีโรมองเลยแล้วกัน ตัวไหนมันตีไกลได้บ้างนะไม่เอา ช่างไปลงแล้วกันช่างลงสนาม ออกเดี๋ยวเอาพี่โจวานผู้ใช้ skill อยู่เวลาได้ลงไป ระหว่างนี้คงชิวๆแล้ว โอเคจริงๆแล้ว เราต้องได้เจ้าบอลลูนไปนะ ไอเดี๋ยวนะพี่งอกแกตีกายภาพหมดเลย เข้าใจว่าพี่งอกเนี่ยตีทะลุสิ่งอย่างนะ เพราะว่าถ้าเป็น damage สีขาวนี่จะเป็น damage กายภาพ damage อะไรวะ damage สีเหลืองนี่เป็น damage เวทส่วนสีม่วงนี่เป็น damage ทะลุอะ โอเคชุดนี้ก็จบแล้ว ก็ไม่รู้ว่าตอนเอฟเฟกต์ระเบิดนี่คือคุณจะเสียดาวไปว่าถ้าเป็นตัวละครตายแต่ไม่เป็นไรเราเคลียร์3ดาวเรียบร้อยแล้ว ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ stream Aigis ประจำสัปดาห์นี้ส่วนด่านนี้ผมเคลียร์หลังไมค์แล้วกัน ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้คอเป็นอะไรก็ไม่รู้นะผมมีอะไรติดคอนี่แหละ ไอเราก็ว่าเดี๋ยว ค่อยว่ากันอีกทีแล้วกัน ก็ตีที่คงไม่มีอะไรแล้วมั้ง ส่วน ตัวละครแบบนี้ก็น่าสนใจอยู่นะหมายถึงเรื่องดีไซน์อ่ะ แต่ก็ช่างมันเถอะ มีโอกาส <coughs> มีโอกาสเราค่อยเปิดหาแล้วกันนะ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับ stream วันนี้โอเคไปแล้ว ก็ยังว่า พูดอะไรอีกเนี่ยลงแล้ว